สื่อเผยกอร์ดอนแจ้งเพื่อนแล้วเรื่องการย้ายซบหงแดงลิเวอร์พูล เอาละยังไงวูฟพบลิเวอร์พูลอาร์เน่ สล็อตอัปเดตอลีสซง เบ็คเกอร์ว่าฟิตพร้อมหรือยังนะ คาราเกอร์ชี้ชัดแข้งส่วนเกินลิเวอร์พูลเตรียมจะย้ายออกจากทางทีมช่วงตลาดหน้าหนาวที่ถึงนี้ อาร์เน่ไงบวยสู้ฟัดเช็คสถิติ Head to Head ก่อนเกมวูฟตันวันเดอร์ดวลกับลิเวอร์พูลในช่วงวันเสาร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้เดอะเทเลกราฟเปิดเผยบอกว่าแอนโทนี กอร์ดอนปีกของนิวคาสเซิลก็ได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมของเขาว่ากำลังจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดาวเตะสาริกาดงซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเกือบที่จะได้ย้ายไปยังหงแดงลิเวอร์พูลในขณะที่เดอะแม็กพายเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อจะเป็นไปตามกฎการควบคุมทางการเงินอย่างหนักที่สุดแล้วทางด้านของยานคูบ้าบินเตก็ถูกขายไปไบรตันที่ราคาสามสิบสามล้านปอนด์แต่ว่าก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าข้อตกลงของการ์ดอนนั้นเกือบจะเกิดขึ้นจริงแล้วและไปได้ไกลถึงขนาดที่เจ้าตัวนั้นบอกกับคนอื่นแล้วว่าเขานั้นกำลังจะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เชื่อกันได้เลยนะว่าการ์ดอนจะกระตือรือร้นมากกว่านี้ที่จะกลับไปยังเมอร์ซี่ไซด์แม้ว่าจะเป็นการร่วมทีมลิเวอร์พูลคู่แค้นของเอเวอร์ตันแต่ว่าต้นสังกัดของเขาเนื่องจากว่าตัวของเขาเองนั้นก็เป็นแฟนของแดนลิเวอร์พูลจากการรายงานของเดอะเทเลกราฟเปิดเผยบอกว่าดาวเตะไว้ชาวเปรายนี้ถูกเบี่ยงเบนโฟกัสของเขาในระหว่างอยู่ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติอังกฤษและก็ได้บอกให้กับเพื่อนร่วมทีมรู้ว่าการย้ายทีมใกล้สมบูรณ์แล้วมันอาจจะเป็นผลกระทบให้กับเขาเนี่ยได้ลงเล่นเพียงแค่นาทีเดียวในทัวร์นาเมนต์นั้นในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยมีการรายงานข่าวว่าเกเรตเซาเกตตระหนักดีถึงสิ่งที่รบกวนสมาธิกอร์ดอนและก็เลือกที่จะไม่ให้เขาเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งเหล่านั้นมากจนเกินไป กอร์ดอนมุ่งหน้าสู่ทัวร์นาเมนต์หลังมีผลงานที่น่าประทับใจกับนิวคาสเซิลทำไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากทั้งหมด สามสิบห้า เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอาละยังไงงานนี้เช็คความพร้อมก่อนเกมกับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์คืนวันเสาร์นี้โดยที่โค้ชอาร์เน่ก็ออกมาอัปเดตความฟิตของอลีสซง เบ็คเกอร์ว่าจะคัมแบ็กเฝ้าเสาในครั้งนี้ได้หรือไม่ โดยอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์ออกมาเปิดเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่หงแดงลิเวอร์พูลไปเยือนถิ่นโมลินิวสเตเดียมคู่ดึกของวันเสาร์ที่ แปด กันยายนโดยประเด็นน่าสนใจ ที่สุดก็ย่อมหนีไม่พ้นเรื่องของอลีสซง เบ็คเกอร์จอมเซฟมือหนึ่งดีกรีทีมชาติบราซิลที่ประสบปัญหาบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมาอลีสซงเองก็เจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาจนพลาดสนามทั้งสองนัดล่าสุดโดยเปิดโอกาสให้เควิน เคเรเฮอร์มือสองหนุ่มไอริชได้ออกสตาร์ทแทนที่ในเกมลีกชนะบรอดมัธ สามต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ต่อด้วยถล่มเวสต์แฮมไป ห้าต่อหนึ่ง รายการคาราบาวคัพในคืนวันพุธที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเพิ่มเติมในครั้งนี้ ผมคิดว่าเขาก็พร้อมจะกลับมาแล้ว สล็อตได้กล่าวผ่านสื่อ เขาลงไปซ้อมได้ส่วนหนึ่งกับทีมของเราณเมื่อวานนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน เราคาดหวังนะว่าเขาจะซ้อมได้เต็มรูปแบบในวันวันนี้ โดยพวกเราเนี่ยมีความสุขจริงๆเลยนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องเน้นย้ำในเรื่องของผลงานยอดเยี่ยมกับ สอง เกมที่เรามีเคเดเฮอร์เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการมีตัวเลือกที่ดีมากถึง สองถึงสาม ตำแหน่งนะฮะ ใน สองถึงสาม รายตำแหน่งเดียวกัน อดีตนายใหญ่เฟเยนูร์ดได้กล่าวปิดท้ายในขณะนี้ เจมี่คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นบอกว่าวาตารุเอนโดห้องเครื่องกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอาจจะต้องเก็บข้าวของในการย้ายออกจากทางด้านของทีมแอนฟิลด์ตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมปีหน้าโดยเจมี่คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นบอกว่าทางด้านของวาตารุเอนโดห้องเครื่องกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอาจจะต้องย้ายออกจากทางด้านของทีมแอนฟิลด์ตลาดเดือนมกราคมปีหน้าหลังจากที่ไม่สามารถจะสอดแทรกเข้ามาอยู่ในทีมตัวจริงได้คาร์ราเกอร์ได้กล่าวเลยนะว่าผมไม่แน่ใจจริงๆเลยนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้เล่นในแบบที่อาร์เน่สล็อตต้องการตำแหน่งนี้หรือไม่คือกองกลางหมายเลขหกเมื่อคุณพูดถึงเบอร์หกที่พวกเขาชื่นชอบและเราทุกคนก็รู้ดีนะว่าผู้เล่นแบบนั้นคือมาร์ตินชูเวนดี้เขาแตกต่างจากสไตล์การเล่นของเอนโดอย่างสิ้นเชิงเอนโดทุ่มเทอย่างมากให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาแต่ว่าหากว่าสโมสรในการคว้าตัวชูเวนดี้เข้ามาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ก่อนในครั้งนี้มันก็มีโอกาสสูงที่เอนโดจะย้ายออกไปตั้งแต่ก่อนจะปิดตลาดและนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในช่วงเดือนมกราคมก็เป็นได้ในช่วงซีซั่นนี้ดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีเพิ่งจะได้รับโอกาสจากทางด้านของอาร์เน่สล็อตเทรนเนอร์ใหม่ของลิเวอร์พูลให้ลงเป็นตัวจริงให้กับครึ่งแรกนะฮะครั้งแรกในเกมคาราบาวคัพที่เปิดบ้านไล่ถล่มเวสต์แฮมไป ห้าต่อหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ผ่านมาสำหรับเอนโดแล้วมีข่าวว่ากำลังจะได้รับความสนใจจากทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้และก็อีสวิชทาวน์ที่จะคว้าตัวไปเสริมทัพในช่วงตลาดรอบต่อไปในครั้งนี้ เปิดทางด้านของสถิติ Head to Head ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างหมาป่าวูฟตันวันเดอร์เรอร์เปิดบ้านบู๊กับหงแดงลิเวอร์พูลในวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน โดยการนี้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ หก ของฤดูกาลกำลังฟาดแข่งกันแบบมันหยดและคู่ของทัพหมาป่าวูฟตันวันเดอร์เรอร์เตรียมที่จะเปิดโมเรนิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทัพหงแดงลิเวอร์พูลวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายนโดยจะทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและก็ทรูพรีเมียร์ฟุตบอลสองโดยเริ่มที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นหมาป่าวูฟตันวันเดอร์นะฮะ ฟอร์มกำลังน่าปวดหัวไม่น้อย หลังยังไม่ชนะใครมาแล้วสี่นัดรวด โดยนัดล่าสุดก็เพิ่งพลาดท่าพ่ายกับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งต่อสาม ทำให้ทีมทำสถิติชนะห้านัดหลังสุดเนี่ย พวกเขาทำได้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสาม ซึ่งในเวลานี้ทีมอยู่ในอันดับบ๊วยของตารางคะแนนมีหนึ่งแต้มเท่านั้นขณะที่ทีมเยือนทัพหงแดงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุดดาวเร้าใจสาวกครบเหลือเกิน หลังเอาชนะเวสต์แฮมในศึกคาราบาวคัพไปในนัดล่าสุดขาดลอยไป ห้าต่อหนึ่ง ทำให้หน้าของสถิติ ห้า นัดหลังสุดทีมทำได้ชนะไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง ทำให้ทีมอยู่อันดับรองจากฝูงของตารางคะแนนไว้ทั้งหมด สิบสอง แต้มในขณะนี้ โดยสถิติ Head to Head ของคู่นี้ปะทะกันมาแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสิบหก ครั้งในทุกรายการ ผลปรากฏว่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ชนะ สามสิบเจ็ด เสมอ สิบแปด และก็ลิเวอร์พูลชนะ สิบแปด ครั้ง โดยเกมล่าสุดที่เจอกันที่ทางด้านของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้คือ สองต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์พร้อมเป็นการอำลาเจอร์เก้นคล็อปตำนานกุนซือได้อย่างงดงามในเกมนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลก่อนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและการเจอกันในครั้งนี้ทัพหมาป่าจะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่อย่าพลาดชมคู่นี้ในช่วงวันพรุ่งนี้เด็ดขาดนะโดยจะเตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้โดยผลงานในการพบกันห้านัดหลังสุดนั้นก็จะมีวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสาม วูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อศูนย์ สี่ เดือนสอง สองพันยี่สิบสาม วูล์ฟแฮมป์ตันชนะลิเวอร์พูลไป สามต่อศูนย์ วันที่ สอง เดือนสาม สองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลชนะวูฟไป สองต่อศูนย์ สิบหก เดือนเก้า สองพันยี่สิบสาม วูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสาม และก็วันที่ สิบเก้า เดือนห้า สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป สองต่อศูนย์ ในขณะนี้ อาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลบอกว่าการเปลี่ยนติโก้โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสออกในเกมคาราบาวคัพรอบสามที่ชนะเวสต์แฮมไป ห้าต่อหนึ่ง นั้นเป็นเพราะต้องการถนอมตัวนักเตะเอาไว้ไม่ให้เสี่ยงต่อการอาการบาดเจ็บโชต้าอดรุ้นทำแฮตทริกหลังถูกเทเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ ห้าสิบเก้า ของเกมเมื่อถูกถามถึงโชต้าหลังเกมทางสล็อตบอกว่าหมุนเวียนนักเตะหน่อยผมคิดว่าเรานั้นพยายามจัดการเวลาลงเล่นของเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เช่นเดียวกับคนอื่นแต่เราเองนั้นก็พยายามจะเตรียมความพร้อมสำหรับพวกเขาในระหว่างสัปดาห์และในช่วงเดือนแรกๆของปรีซันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่างๆมากมายในพรีเมียร์ลีกบางครั้งก็มีช่องว่างเล็กน้อยบางครั้งคุณก็อาจจะมีโชคได้เช่นเดียวกันหากคุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใครกับโบรดี้กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายสำหรับเขาเป็นอย่างมากเขาพยายามเตรียมพวกเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็ต้องการโชคเล็กน้อยในครั้งนี้เท่านั้นสิ่งที่นักเตะสามารถทำได้ก็คือการเป็นมืออาชีพให้ได้มากที่สุดใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับอาชีพของพวกเขาและผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาเคยทำมาจนถึงตอนนี้และสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ในขณะนี้และเราฐานะทีมงานพยายามจะเตรียมความพร้อมให้กับพวกเขามากที่สุดแล้วและก็ใช้วิธีที่การที่ดีที่สุดนะฮะที่จะเป็นไปได้เพื่อจะให้พวกเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บในช่วงเวลานี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ